นี่เป็นนัดที่หกครับวันนี้เรามาทำการถ่ายทอดกันอยู่ที่สนามอบจสระบุรีนะครับซึ่งจะรับการมาเยือนครับและผมรณฤทธิ์บุญพรหมนะครับจะร่วมบรรยายเกมการแข่งขันนัดที่หกของสปอนเซอร์ไทย
มานพมานพคนเดียวจะใช้สปีดโอ้โหลูกนี้
โอ้โห ดูฮะ
มาแล้วครับเจอกอบเดชแล้วเปิดเข้ามาได้มีไหมจับได้อารอนยิงโอ้โหเรียบร้อยครับอารอนดาซิลวา
โอ้โห
โอ้โหประตูที่สองในฤดูกาลนี้ของเขาครับ
ต้อง ต้องชมนะครับแค่สองคนเท่านั้นเองนะครับของทางด้านฝั่งวัวชนนะครับ ปาดออกไปทางด้านซ้าย แล้วก็ต้องชมด้วยนะครับ
บอลของทางทีมเยือนอีกแล้วนะครับมานพ มานพลากเข้าไปมานพหลอกนิดนึงไหลมาอารอนอีกแล้วเข้าซ้ายอารอนยิงอีกทีหนึ่งลูกนี้สองศูนย์เลยโอ้โหสองประตูนะครับในเกมนี้ของทางอารอนดาซิวา
อ้าวโอ้โห โอ้โหลูกยิงแกแต่ละลูกนี่แหมเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วนี่ครับโอ้โห
ครองบอลให้มันหมดเวลาไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวแล้วลูกนี้โดนไปเอาแล้วครับอันนี้ลุดหลุดเข้าไปอันนี้ลุดยังไงยิงแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับเอาแล้วครับไล่ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
ครับ
ในนาทีที่เก้าสิบสามยังเหลือเวลาอีกสองนาทีครับ
เลสปาก้าเลยนะครับพยายามจะประคองบอลแล้วก็เล่นบอลให้ได้มาเนี่ยครับอันนี้ลูกที่มาฉกบอลไว้ได้ครับ
การ โอ้โห ก็ยังคงรักษาสถิติเสียประตูทุกนัดนะครับวัวชนยูไนเต็ด ดูครับ
สยุทธไม่มีโอกาสรับอยู่แล้วครับออกมาดวล